สวัสดีครับ Daily Shot วันนี้นะครับหลักๆมีอยู่เรื่องเดียวเพราะว่ามีรายงานที่ผมได้เพิ่งอ่านในไทยพับลิก้าซึ่งเขาอ้างอิง การแถลงข่าวของสภาพัฒน์นะฮะซึ่งแถลงข่าวของสภาพัฒน์เนี่ยประเด็นเมื่อวานที่ผมได้ไฮไลท์ไป ใน Daily Shot ที่ปล่อยคลิปไปช่วงกลางคืนที่เป็นเสียงล้วนๆเนี่ย มันเกี่ยวกับเรื่องของสินเชื่อที่อยู่อาศัยซึ่งมีสินเชื่อที่อยู่อาศัยที่เป็น สินเชื่อเน่านะฮะสินเชื่อที่อยู่อาศัยที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้เนี่ยก็คือบ้านซึ่งมีการผ่อนชำระอยู่หรือคอนโดมิเนียมซึ่งมีการผ่อนชำระอยู่แล้วก็ถึงเวลา ผู้ซึ่งมีหนี้สินไม่สามารถผ่อนชำระต่อไปได้เนี่ยมันก็กลายมาเป็น non performing loan ในที่สุดก็กลายมาเป็น non performing assets นะซึ่งก็มีสัดส่วนเพิ่มสูงขึ้นซึ่งก็น่าเป็นห่วงอยู่ แต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ย รายงานชิ้นนี้ของที่สภาพัฒน์เขาได้อ้างอิงแล้วก็ได้นำมากล่าวถึงในการแถลงข่าวเนี่ยผมคิดว่าประเด็นสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่เรื่องของ สินเชื่อที่อยู่อาศัยซึ่งเพิ่มมากขึ้น หรือแม้กระทั่ง ถ้าไปดูตัวเลข แม้กระทั่งถ้าไปดูตัวเลขของ สินเชื่อยานยนต์ซึ่งอาจจะมีที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ สัดส่วนสูงขึ้นแต่ว่ามันเป็นเรื่องซึ่งเขาได้อ้างอิงรายงานซึ่งเขาได้สรุปออกมาเกี่ยวกับ ไม่ใช่สถานการณ์ด้านแรงงานนะฮะสถานการณ์ด้านแรงงานเมื่อวานนี้ไม่ได้มีตัวเลขอะไรใหม่ แต่ว่ามันมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของ แล้วหนี้สินครัวเรือนก็ไม่ได้มีอะไรใหม่ คือมันมีประเด็นเกี่ยวกับหนี้สินครัวเรือนมูลค่า 16.4 ล้านล้านบาทขยายตัว 3% ชะลอลงจากการขยายตัว 3.4% ในไตรมาสก่อนหน้าอันนี้เป็นตัวเลขในไตรมาสที่ 4 ของปี 66 แต่มันก็อยู่ที่อัตราส่วนประมาณนี้ นะครับอัตราส่วนประมาณนี้ 91.3% ต่อ GDP ซึ่งสูงเป็นอันดับที่ 3 ในเอเชียแปซิฟิก ทั้งหมดนั้นผมได้เล่าให้ท่านผู้ชมทราบไปแล้วแต่ผมคิดว่าอีกส่วนหนึ่งของ เรื่องของที่สภาพัฒน์ได้ชี้ให้เห็นเนี่ย มันเป็นเรื่องของสุขภาพ ทั้งสุขภาพร่างกายแล้วก็สุขภาพจิตของประชาชนชาวไทยโดยเฉลี่ย รายงานนี้มันน่าสนใจในมุมนั้นก็คือว่าผมจะอ่านนะฮะ ฉบับเต็มท่านผู้ชมเข้าไปคลิกดูในเว็บไซต์ของสภาพัฒน์ก็ได้หรือไม่ก็ ในไทยพับลิก้านะฮะ ในไทยพับลิก้าก็มีข้อมูลในส่วนนี้นะครับซึ่ง ผมจะอ่านแล้วน่าตกอกตกใจพอสมควร ไตรมาส 1ในปี 67เนี่ยมีการเจ็บป่วยด้วยโรค เฝ้าระวังเพิ่มขึ้นถึง 80% จากการเพิ่มขึ้นของโรคที่ระบาดต่อเนื่องจากไตรมาสที่ 4 ของปี 66 ได้แก่หวัดใหญ่ไข้เลือดออกขณะที่สุขภาพจิต พบปัญหาเพิ่มขึ้นโดยในด้านสุขภาพมีประเด็นซึ่งต้องให้ความสำคัญ ดังต่อไปนี้อันนี้คือประเด็นเรื่อง มันเป็นรายงานสภาพเศรษฐกิจและสังคมแต่ว่าไปมาดูเหมือนว่าในสังคมเนี่ย มันมีมิติด้านสุขภาพและสุขภาพจิต ที่เป็นประเด็นอยู่นะที่เป็นประเด็นอยู่ ในที่นี้เราพูดถึงโรคที่เฝ้าระวังเป็นพิเศษซึ่งคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นการเกิดการระบาดในปี 67 3 โรค โควิด -19 ไข้หวัดใหญ่แล้วก็ไข้เลือดออก นะฮะ ก็อันนี้ตามคาด เป็นโรคประจำถิ่นในประเทศไทยอยู่แล้ว 2 คือการเจ็บป่วยด้วยโรคไตเรื้อรังเพิ่มขึ้น 3 การเฝ้าระวังพฤติกรรมการรับประทานอาหารที่ไม่ปรุงสุกซึ่งจะส่งผลให้เกิดความเสี่ยง ต่อการป่วยด้วยโรคไข้หูดับและ 4 ความครอบคลุมของวัคซีนหัดในประเทศไทยยังต่ำซึ่งทำให้หลายพื้นที่เสี่ยงต่อการระบาดเพิ่มมากขึ้น ผมจะกระโดดไปกดปุ่มอะไรนิดหนึ่งนะฮะนิดหนึ่ง วอลา โอเค เพราะฉะนั้น เรื่องของคำเตือนเกี่ยวกับ วัคซีนหัดเนี่ยมันมีคำเตือนมาตั้งแต่ช่วงที่มีล็อกดาวน์แล้วและช่วงที่มีการรณรงค์ให้ฉีดวัคซีนโควิด -19 ว่าวัคซีนประเภทอื่นๆซึ่งเด็ก และผู้ใหญ่ต้องฉีดเนี่ยกลายเป็นว่าถูกปล่อยปละละเลยแล้วก็ไม่มีใครไปฉีด ไม่ได้มีการพูดถึง แล้วมันมีปัญหาต่อเนื่องนะฮะมาจนถึงเวลานี้นะฮะอันนี้เป็นประเด็นใหญ่นะครับซึ่งผมเองผมก็เคยพูดในยุคล็อกดาวน์ว่ามันทำให้คนไม่ไปหาหมอที่โรงพยาบาลสำหรับเรื่องซึ่งควรที่จะไปหา เป็นประเด็นอยู่นะครับและตอนนี้เราเริ่มเห็นผลของทั้งหมดนั้น นอกเหนือไปจากนั้นการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และบุหรี่เพิ่มมากขึ้นโดยต้องสร้างความตระหนักถึงผลกระทบ ของควันบุหรี่มือสองและต้องให้ความสำคัญกับการ เกิดโรคมะเร็งที่สาเหตุมาจากการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และบุหรี่เพิ่มขึ้นร้อยละ 4.5 โดยเป็นการเพิ่มขึ้นของการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ร้อยละ 7.7 เนื่องจากประชาชนมีการทำกิจกรรมเฉลิมฉลองในช่วงเทศกาลปีใหม่ ผมเสริมนิดหนึ่งในสภาวะการทางด้านเศรษฐกิจที่ฝืดเคืองเนี่ยและมีภาวะตกงานสูงขึ้น ภาวะหนี้ครัวเรือนสูงขึ้นเนี่ย ในมิติทางด้านสังคมผลกระทบที่ส่ง ต่อการเสพสารเสพติดเพิ่มมากขึ้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เห็นนะฮะในหลายประเทศรวมทั้งในไทย แต่ว่า correlation ตรงนี้เนี่ยด้วยปัจจัยเหตุผลนำไปสู่พฤติกรรมเนี่ย บางทีนักจิตวิทยาเขายังไม่ได้พูดถึง แต่ว่ามันเป็นตัวเลขซึ่งมันฟ้องด้วยการกระทำสภาวะความยากจนเพิ่มมากขึ้นสินเชื่อที่อยู่อาศัยที่เป็นหนี้เน่าเพิ่มสูงขึ้น เป็นรถมือสองเนี่ยที่เจ๊งเนี่ยนะฮะคือรถมือสองขายไม่ออก รถมือสองขายไม่ออกสะท้อนสภาวะที่ฝืดเคืองของกลุ่มคนซึ่งมีรายได้ปานกลางซึ่งปกตินิยมรถมือสอง ทั้งหมดนั้นเนี่ยพอคุณมารอดูตัวเลขการใช้แอลกอฮอล์ รวมไปถึงแม้กระทั่งกัญชาซึ่งอาจจะไม่มีตัวเลขอย่างเป็นทางการเนี่ย ทั้งหมดนี้ถ้าสูงขึ้นแสดงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในมิติทางเศรษฐกิจมีผลกระทบมาถึงมิติทางด้านพฤติกรรมของพลเมืองในสังคม ผมแค่โยงใยให้เห็นนะฮะ แต่ผมชอบรายงานชิ้นนี้ผมชอบรายงานชิ้นนี้ที่สภาพัฒน์ก็ได้นำมาช่วยในการที่จะให้คำเตือน ต่อประชาชนอย่างเช่น นะเมื่อกี้เราพูดถึงสุขภาพร่างกายละ อันนี้ผมจะพูดถึง mental health นิดหนึ่ง รายงานในไทยพับลิก้านะฮะเวลาผมจัด Daily Shot เนี่ยผมจะเอาข้อมูลที่มาอ้างอิงเนี่ยซึ่งนี้อ้างอิงของไทยพับลิก้าซึ่งเขาอ้างอิงเลขาธิการสภาพัฒน์แถลงอีกทีหนึ่งท่านผู้ชมอ่านฉบับเต็มได้นะฮะและผมแนะนำเพราะว่า Daily Shot ผมสรุปประเด็นเนี่ยนะเร็วมาก เราจะวิ่งผ่านเรื่องสำคัญสำคัญวันนี้หลักๆมีเรื่องนี้เรื่องเดียว ผมจะวิ่งผ่านเรื่องนี้ใช้เวลา10กว่านาทีไม่เกิน นะฮะยังมาก20นาทีนิดๆรายการนี้นะฮะเราต้องการฉบับกระเป๋าหิ้ว ท่านผู้ชมจะฟังเป็นพอดแคสต์ก็ได้นะฮะไม่ต้องดูหน้าผมเลยก็ได้นะฮะ เมื่อกี้ผมกระโดดไปจัดแสงนะขออภัย Mental Health ปัญหาสุขภาพจิตยังคงมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นต่อเนื่องสำหรับสังคมไทย โดยข้อมูลจากกรมสุขภาพจิตพบว่ามีผู้ป่วยจิตเวชเข้ารับบริการเพิ่มขึ้น ฟังตัวเลขแล้วอย่าตกใจนะฮะ ผู้ป่วยจิตเวชในประเทศไทย จาก 1.3 ล้านคนในปี 2558 เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด 1.3 ล้านคนกระโดดขึ้นมาในปี 2566 ในระยะเวลา 8 ปีผมให้ทายผู้ป่วยจิตเวชในเมืองไทยเนี่ย จาก 1.3 ล้านคนเนี่ยกระโดดขึ้นมากี่คน ผู้ป่วยจิตเวชในเมืองไทยในปี 66 ตัวเลขสิ้นปีที่แล้วเนี่ยเกือบ 3 ล้านคน จากประชากรประมาณ 70 ล้านเนี่ย 3 ล้านคนเนี่ยมีอาการป่วยทางจิตเวช 1.3 ล้านคนในปี 58 2.9 ล้านคนในปี 66 ตัวเลขนี้วิ่งทะลุ 3 ล้านคนภายในสิ้นปีนี้อย่างแน่นอน หากพิจารณาในรายละเอียดสภาพัฒน์ชี้ว่าพบประเด็นที่มีความน่ากังวลดังต่อไปนี้เขาแบ่งออกเป็นทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 7 ข้อด้วยกัน แล้วเขาพิจารณาตามช่วงวัยแบ่งออกเป็นทั้งหมด3ข้อและสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาซึ่งต้องได้รับการแก้ไขทั้งหมดด้วยวิธีการอีก3ข้อ ผมจะอ่านนะฮะ อย่างที่ผมบอกไฮไลท์ของ Daily Shot ในวันนี้ มันคือมิติทางด้านสังคมซึ่งเกิดขึ้นจากสภาวะการทางด้านเศรษฐกิจ แล้วก็สภาวะการทางด้านค่านิยมและทางด้านครอบครัว Mental Health ตัวเลขที่น่าสนใจคืออะไรหนึ่ง แม้ว่าประเทศไทยจะมีผู้ป่วยเข้ารับการรักษา 2.9 ล้านคนแต่มีผู้ ที่มีปัญหา ทางด้านสุขภาพจิตอาจจะสูงถึง 10 ล้านคน ก็คือในสัดส่วน ของคนซึ่งเข้าถึงได้เนี่ย 2.9 ล้านคนเข้าถึงการรักษาได้เนี่ย 10 ล้านคนเนี่ยนะฮะต้องเยียวยาตนเอง ทำให้สัดส่วนผู้ที่มีปัญหาสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับโลกสะท้อนให้เห็นว่ายังมีผู้ซึ่งไม่ได้รับเข้าการรักษาเป็นจำนวนมาก ผู้ที่มีความเสี่ยงต่อปัญหาสุขภาพจิตมีสัดส่วนสูงเช่นกันโดยระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 66 ถึง 22 เมษายน 67 พบผู้มีความเครียดสูงถึงร้อยละ 15.48 เสี่ยงซึมเศร้า ร้อยละ 17.2 เสี่ยงซึมเศร้าร้อยละ 17.2 นะฮะความเครียดสูงร้อยละ 15.48 เสี่ยงฆ่าตัวตายร้อยละ 10.63 ตัวเลขนี้ไม่น้อยนะฮะ ไม่ว่ามันจะเป็นปัจจัยทางด้านบุคคลปัจจัยทางด้านระบบสุขภาพปัจจัยทางด้านเศรษฐศาสตร์ ล้วนแล้วแต่เป็นปัญหาซึ่งสรุปออกมาที่เป็นภาระ สำหรับแต่ละ ปัจเจกบุคคลและหน่วยงานรัฐทางด้านสาธารณสุขและครัวเรือนด้วยและครอบครัวด้วยและญาติพี่น้อง ปัญหาสุขภาพจิตไม่เพียงที่กระทบต่อตนเองและยังส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจมากกว่าที่คาดคิด WHO เชื่อว่าภาวะซึมเศร้าและความวิตกกังวลของประชากรทั่วโลกทำให้วันทำงานหายไปก็คือ productivity นะใน labor force เนี่ย working day หายไปประมาณ 12,000 ล้านวัน หรือประมาณก็คือประมาณ 12,000 ล้านวัน ทำงานที่หายไปเพราะว่าปัญหาซึมเศร้า คือปัญหาซึมเศร้ามันถูกมองในแง่ลบเยอะเหมือนกับว่าคนยุคนี้พอมีปัญหา เรื่องใดเรื่องหนึ่งก็จะ ตีตราว่าเป็นเรื่องของ depression หรือซึมเศร้า แท้ที่จริงแล้วคนที่ซึมเศร้าจริงๆอาจจะมีไม่ได้เยอะขนาดนั้นอันนั้นก็เป็นมุมมองหนึ่งแต่ว่าอย่างไรก็ดีเมื่อตัวเลขมันสูงขึ้นมาในระดับซึ่งก้าวกระโดดในลักษณะนี้สะท้อนให้เห็นว่าปัญหาเนี่ยมันมีผลกระทบ ในเชิง productivity ของทั้งสังคม ไม่สามารถแก้ไขได้โดยที่นโยบายรัฐเนี่ยจะเข้ามาแทรกแซงคือมันแก้ไขได้เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าไม่แก้ไขได้เลยด้วยซ้ำไปทั้งหมดนี้ที่เล่ามาคืออาการ มันคือ diagnosis มันไม่ได้เป็น prescription เกือบ1 ใน 5 ของผู้ที่มีปัญหาสุขภาพจิตไม่สามารถดูแลตนเองได้ทำให้ครัวเรือนต้องจัดหาผู้ดูแลและเป็นการสูญเสียทรัพยากรบุคคลเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีผู้ป่วยจิตเวชที่มีความเสี่ยงสูงต่อการก่อความรุนแรง ไม่ถึง1 ใน 4 ได้รับการติดตามดูแลข้อที่ 5 สภาพทางเศรษฐกิจและสังคมที่มีความกดดันส่งผลให้คนไทยเป็นโรคซึมเศร้าและโรควิตกกังวลมากขึ้น ในงบประมาณปีพ.ศ. 66 พบสัดส่วนผู้ป่วยกลุ่มโรควิตกกังวลและกลุ่มโรคซึมเศร้าสูงเป็นอันดับ2อันดับแรกนะฮะสูงกว่าผู้ป่วยที่ติดยาบ้าและยาเสพติด ผู้ป่วยซึ่งติดยาบ้าและยาเสพติด ผู้ป่วยซึ่งติดยาบ้าและยาเสพติดน้อยกว่าคนซึ่งเป็นโรคซึมเศร้า สภาพการเช่นนี้น่ากังวลนะฮะ ผมแจ้งท่านผู้ชมนิดนึงคืออย่างนี้ผมเน้นเนื้อหารายการนี้เราไม่เน้นเรื่องไอ้เล็กๆน้อยๆนะฮะ เดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นแต่ว่าผมต้องการให้ท่านผู้ชมได้ยินเสียงผมฟังชัด นะฮะใช้ขนส่งมวลชนก็ฟังได้ วอกแวกไปมาก็ปล่อยไปตามสภาพนะฮะ เราเน้นสปีดแล้วก็ข้อมูล การฆ่าตัวตายสูงใกล้เคียงกับช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งตัวเลขในปีปัจจุบันนะฮะตัวเลขในปีงบประมาณ 66 พบว่าผู้เสียชีวิตจากการฆ่าตัวตาย อยู่ที่ 7.94 ต่อประชากรแสนคน ใกล้เคียงช่วงวิกฤต 40 วิกฤต 40 เนี่ยคนฆ่าตัวตาย 8.59 ต่อประชากร 100,000 คน ตัวเลขอัตราการฆ่าตัวตายต่อประชากร กี่คนต่อ 100,000 คนเนี่ย มันอยู่ที่ประมาณ 8 คนต่อ 100,000 คน ฟังดูแล้วไม่เยอะแต่ว่าถ้าเทียบกับวิกฤตเศรษฐกิจปี 40 ตอนนั้นเนี่ยตัวเลขมันอยู่ที่ 8.59 คือมันใกล้ระดับนั้น แล้วก็ปัญหาสิ่งแวดล้อมเป็นปัจจัยภายนอกที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตภายในจากการศึกษาในประเทศอังกฤษเพราะว่ามลพิษทางอากาศส่งผลให้เกิดภาวะซึมเศร้าในเยาวชนเพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้หากพิจารณาตามช่วงวัย มีประเด็นเสริมดังต่อไปนี้ทั้งหมด 3 ข้อ วัยเด็กและเยาวชนมีปัญหาสุขภาพจิตที่น่ากังวลหลายเรื่องโดยเฉพาะความเครียด นะสาเหตุมาจากการคาดหวังด้านการทำงานการเรียน นะนอกจากนี้ หลายคนก็เชื่อว่าเกี่ยวกับเรื่องการใช้โซเชียลมีเดียแต่ว่าในสภาพัฒน์รายงานชิ้นนี้ไม่ได้พูดถึงนะฮะ ข้อที่ 2 วัยทำงานมีความรับผิดชอบสูงหลายปัญหารุมเร้าบริษัท KISI พบว่าในปี 65 กรุงเทพมหานครอยู่ในระดับ 5 จาก 100 เมืองทั่วโลกซึ่งมีผู้คนทำงานหนักเกินไปสอดคล้องกับมหาวิทยาลัยมหิดลที่พบว่าคนกรุงเทพ 7 ใน 10 หมดไฟในการทำงานไปแล้ว อีกทั้งข้อมูลจากสายด่วน 1323 ของกรมสุขภาพจิตพบว่าในปี 2566 วัยแรงงานขอรับบริการเรื่องความเครียดวิตกกังวลไม่มีความสุขในการทำงาน ถึงเกือบ 6,000 สายจากทั้งหมด 8,000 สายและข้อที่ 3 ผู้สูงวัยต้องอยู่กับความเหงาและโดดเดี่ยวสูญเสียคุณค่าในตนเอง ในปี 66 พบว่าผู้สูงอายุ 84.9% มีความสุขในระดับที่ดี แต่ลดน้อยลงตามวัยส่วนหนึ่งเกิดจากการขาดกิจกรรมและบทบาททางสังคม อีกทั้งยังพบผู้สูงอายุที่ต้องอยู่คนเดียวเพิ่มขึ้น มีผู้สูงอายุอีก 800,000 คนมีภาวะความจำเสื่อมซึ่งส่วนใหญ่มีปัญหาสุขภาพจิตด้านอื่นร่วมด้วย คือรายงานชิ้นนี้มันค่อนข้าง ผมอ่านดูแล้วผมคิดว่ามันเจ็บในแบบที่ทั่วถึง ภาวะความเครียดสูงขึ้นการคาดหวังด้านการเรียนหนังสือของเด็ก การใช้สื่อสังคมออนไลน์มากขึ้นมีผลกระทบ ต่อสุขภาพจิตของเยาวชนเสร็จแล้วในขณะเดียวกันผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งเป็นผู้ซึ่งเคยอยู่ใน labor force อยู่ในภาวะซึ่งไม่เป็นที่ต้องการ มีความรู้สึกไร้คุณค่าคือทั้งหมดนี้มันเจ็บอย่างทั่วถึงในแบบที่ สะเทือนทุก demographic นะฮะ ผมคิดว่า ในที่นี้คือมันเป็นการ diagnose ปัญหา แล้วเขาแนะนำนะฮะเขาแนะนำเยียวยาวิธีการเยียวยาด้วยแต่ผมไม่ได้มองว่าหน่วยงานรัฐจะมาเยียวยาอะไรเรื่องพวกนี้ได้มากนักพูดตามตรง แค่เขาพยายามประชุมแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจผมยังนั่งดูแล้วผมยัง นั่งคิดอยู่เลยว่า เขาจะแก้ไขปัญหาในส่วนนั้นอย่างไร หลายเรื่องมัน วิเคราะห์ถึงปัญหาได้มันไม่ได้แปลว่าสามารถเยียวยาปัญหาได้ด้วยนโยบายนะฮะ เพราะว่าที่มาของปัญหาปัจจัยของสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยบ่อยครั้งมันก็ไม่ได้มาจากนโยบายรัฐ มันมาจากสิ่งที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติมันมีแคตตากรีหนึ่งของรายงานสภาพัฒน์ ซึ่งผมคิดว่าเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาในสังคมและการสร้างค่านิยม ว่าคนสามารถอยู่ได้ด้วยคนเดียวแล้วก็มีความสุขด้วยเทคโนโลยีต่างๆสิ่งนี้ในรายงานสภาพัฒน์เนี่ยเขาพูดถึงอะไร เขาพูดถึงสังคมซึ่งมีความเป็นโสดมากขึ้น อันนี้เป็นปัญหาสากลนะฮะ ผมเคยพูดถึงประเด็นนี้อย่างที่ไม่ได้ลงรายละเอียดแต่ว่าความต้องการของมนุษย์ที่จะมีบุตรมีครอบครัวแล้วก็มีชีวิตสมรสเนี่ยมันลดลง เพราะว่าคนจำนวนมากซึ่งอยู่ในวัยทำงานเนี่ย ยังขาดซึ่งความมั่นใจในฐานะทางการเงินของตนเอง แล้วดันมีค่านิยมซึ่งถูกปลูกฝังมาอย่างไม่ถูกต้อง ว่าจะต้องมีความพร้อมในด้านการเงินและหน้าที่การงานก่อนที่จะมีสิ่งอื่นในชีวิต ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่จะนำมาสู่ความผาสุกมากไปกว่าการประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แต่ว่าในเมื่อคนส่วนใหญ่ไม่ได้มีโอกาสประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเนี่ยแล้วเชื่อมสิ่งนั้นไปสู่ปัจจัย ที่จะปูพื้นก่อนที่จะมีครอบครัวได้ ในที่สุดเราเต็มไปด้วยคนในสังคมซึ่งไม่มีทั้งสองอย่างนะฮะ คือครอบครัวก็ไม่มีนะฮะบุตรก็ไม่มีนะฮะ แต่งงานก็ไม่แต่งงานนะฮะ แล้วงานการก็ล้มเหลวนะฮะ คือมันเป็นสภาวะ failure รอบด้าน คราวนี้ไอ้สภาวะ failure รอบด้านเนี่ยมันเต็มไปด้วยอะไรอ่ะ มันเต็มไปด้วยคนโสดที่ไม่มีเงินไง อันนี้มันมิติทางสังคมอันนี้เป็นปัญหาในตะวันออกกลางมานานนะฮะหลายคนอาจจะไม่เคยอ่านงานวิจัยเรื่องนี้ The problem with the overpopulated angry young men เนี่ยเป็นปัญหาในตะวันออกกลางซึ่งนำมาสู่ ความล้มเหลวทางสังคมและปัญหาอาชญากรรมในหลายสังคมในประเทศในตะวันออกกลางนะฮะมันเคยมีงานศึกษาเรื่องนี้นะฮะผมยังไม่ได้เคยหยิบมานำเสนอโดยตรงแต่ว่าเคยอ่าน แต่ว่ารายงานสภาพัฒน์ชี้ว่าอย่างนี้ ค่านิยมทางสังคมการเป็นโสดยุคใหม่อาทิ Single Income No Kid หรือคนโสดที่มีรายได้และไม่มีลูกเน้นการใช้จ่ายเพื่อตนเอง ข้อมูลในปี 66 พบว่าสัดส่วนคนโสด สูงขึ้นตามระดับรายได้ หรือกลุ่มผู้หญิงโสดอายุ 30 ปีขึ้นไปที่มีรายได้และอาชีพการงานที่ดีและก็ไม่มีบุตร ที่ให้ความสำคัญกับการดูแลหลานและเด็กในครอบครัวรอบตัวมากกว่า คุณสังเกตดูไหมครับว่าค่านิยมมันปรับ มันไม่ใช่ค่านิยมวัตถุนิยมนะฮะมันเป็นค่านิยมเกี่ยวกับการใช้ชีวิต แล้วก็มีกลุ่มซึ่ง <coughs> มีรายได้ดีและจบการศึกษาสูงแล้วก็ไม่มีลูกด้วยเสร็จแล้วมีกลุ่มซึ่งมีรายได้น้อย แล้วก็ยังไม่มีครอบครัวเพราะว่าประเมินยังไม่มีความพร้อมพูดง่ายๆคือข้ออ้างในการไม่มีครอบครัวและข้ออ้างในการมีบุตรเนี่ย มันกลายมาเป็นค่านิยมแห่งยุคและค่านิยมแห่งยุคนี้นำมาสู่สภาวะความโสดสภาวะความโสดนำมาสู่สังคมผู้สูงอายุเพราะว่าไร้ซึ่งประสิทธิภาพในการผลิตทายาทซึ่งจะเข้ามาเป็นส่วนสำคัญใน labor force productivity ของเศรษฐกิจลดต่ำลง นี่เป็นปัญหาแห่ง generation ของทุกประเทศ ตั้งแต่ฮังการียันสหรัฐยันแคนาดายันสแกนยันไทยยันญี่ปุ่น เป็นปัญหาซึ่งไม่เลือกปฏิบัติต่อฐานะการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจและสังคมของประเทศนั้นๆ 2 ปัญหาความต้องการและความคาดหวังที่ไม่สอดคล้องกันเป็นผลจากความคาดหวังทางสังคมและทัศนคติต่อการมองหาคู่ของคนซึ่งเปลี่ยนไป บริษัท Meet and Lunch สาขาประเทศไทยเป็นบริษัทที่ หาคู่ให้คนเนี่ย เพราะว่าผู้หญิง กว่า 76% จะไม่ออกนัดเดทกับผู้ชายที่มีรายได้น้อยกว่าและร้อยละ 83% 83% จะไม่คบผู้ชายที่มีส่วนสูงน้อยกว่า ในขณะเดียวกันผู้ชาย 59% จะไม่คบกับผู้หญิงที่ตัวสูงกว่าและอีก 60% จะไม่ออกเดทกับผู้หญิงที่เคยหย่าร้าง 3. โอกาสในการพบปะผู้คนโดยในปี 66 คนโสดมีชั่วโมงการทำงานสูงกว่าค่าเฉลี่ยของทั้งประเทศอีกทั้งกรุงเทพมหานครจัดอยู่ในอันดับที่ 5 ของเมืองซึ่งแรงงานทำงานหนักที่สุด ทำให้คนโสดไม่มีโอกาสในการมองหาคู่และข้อที่ 4 นโยบายส่งเสริมการมีคู่ของภาครัฐยังไม่ต่อเนื่องไม่ต้องมาส่งเสริมนะฮะภาครัฐส่งเสริมอะไรไม่สำเร็จนะฮะ ส่งเสริมการมีบุตรแล้วเป็นไงถึงเวลานะฮะปรับครม.คือสภาพัฒน์รอบนี้เขาเป็นห่วงเรื่อง demographic ถึงขั้นที่เขามี การสนับสนุนแนวทางในการหาคู่นะฮะท่านผู้ชมทำความเข้าใจสถานการณ์ในวันนี้นะฮะ Daily Shot เนี่ยรายงานสภาวะการทางด้านเศรษฐกิจและการเมือง กลายเป็นว่าเลขาธิการสภาพัฒน์แถลงข่าวเนี่ยเขาสรุปประเด็นแนวทางนโยบายสนับสนุนการมีคู่และการมีบุตรฮะ มันไปถึงจุดนั้นแหละฮะการแก้ปัญหาใน Labor Force ต้องมาแก้เกี่ยวกับเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ และการไม่ป้องกัน และการหาแรงโน้มถ่วงทางจิตใจให้คนต้องการมีครอบครัว เพราะว่าอัตราการมีบุตรในไทยเนี่ย ยิ่งวันเนี่ยนะฮะมันวิ่งเข้าหาอัตราการมีบุตรในญี่ปุ่นทั้งที่ประเทศไทยเป็นประเทศยากจน ประเทศยากจนปกติเนี่ยอัตราการมีบุตรจะสูง แต่ว่าไปมาเนี่ยการรณรงค์การคุมกำเนิดในกลุ่มคนยากคนจนในต่างจังหวัดเนี่ยประสบความสำเร็จเกินคาดจนคนจนก็ไม่มีบุตรส่วนคนรวยก็ยิ่งไม่มีบุตร ยิ่งไปกว่านั้นผมจะสรุปแล้วนะฮะวันนี้ผมไปเยอะแต่ผมคิดว่ามันสำคัญ ผมคิดว่ามันสำคัญนะฮะ อีกปัญหาหนึ่งทิ้งท้ายรายงานของ ไทยพับลิก้าผมสัญญาว่า Daily Shot ประมาณ 25 นาทีวันนี้เยอะนิดหนึ่ง Sandwich Generation กับการดูแลคนหลายรุ่น เป็นอีกปัญหาหนึ่งครัวเรือนไทยมีลักษณะเป็นแซนด์วิช มีจำนวนทั้งสิ้น 3.4 ล้านครัวเรือนในปี 66 คิดเป็น 14% ของครัวเรือนทั้งหมด ลดลงเมื่อเทียบกับปี 2560 โดยส่วนใหญ่เป็นครัวเรือน 3 รุ่น ครัวเรือนแซนด์วิชแม้สมาชิกส่วนใหญ่เป็นวัยแรงงาน แต่มีอัตราการพึ่งพิงสูงกว่าครัวเรือนประเภทอื่น เนื่องจากวัยสูงอายุมีสัดส่วนเพิ่มขึ้น ขณะที่วัยแรงงานมีสัดส่วนลดลง สมาชิกครัวเรือนแซนด์วิชส่วนใหญ่จะเป็นแรงงานนอกระบบ โดย 47.2% ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและเป็นแรงงานทั่วไป ขณะที่ หัวหน้าครัวเรือน 31.9% ทำงานส่วนตัวทำให้กว่า 80% ขาดหลักประกันรายได้ที่มั่นคงในยามเกษียณ ครัวเรือนแซนด์วิชมีสัดส่วนค่าใช้จ่ายต่อรายได้เพื่อการอุปโภคบริโภคสูงกว่าคนกลุ่มอื่น ส่วนใหญ่มีรายได้ไม่สูงนัก เกิดจากระดับการศึกษาต่ำ สถานการณ์นี้แม้ว่าแนวโน้มครัวเรือนแซนด์วิชจะลดลงแต่คนที่เป็น Sandwich Generation ยังคงมีภาระต้องแบกรับสำคัญ Sandwich Generation มีหลาย Generation แต่ปัจจุบันเนี่ยเป็น Gen X เยอะอย่างที่ผมได้เคยเกริ่นไว้ ในหม่อมปลื้มวิเคราะห์ในรายการช่วงเช้า ความเปราะบางทางการเงินโดย 49.1% ของครัวเรือนแซนด์วิชมีรายได้สุทธิคงเหลือน้อยกว่ารายได้ กว่า 10% และ 70% ยังมีภาระหนี้สิน ผลกระทบต่อสุขภาพของกลุ่มคนแซนด์วิชมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคเรื้อรังและมีสัดส่วนเป็นหรือเคยเป็นโรค NCDs สูงกว่าค่าเฉลี่ยของหัวหน้าครัวเรือนทั้งประเทศ เขามีแนวทางในการส่งเสริมแก้ไขปัญหาสำหรับ Sandwich Generation ด้วย Sandwich Generation เอาง่ายๆคือ Generation ซึ่งเป็นหัวหน้าครัวเรือน อยู่ในวัยเลยวัยกลางคนเล็กน้อย ต้องดูแลทั้งผู้สูงอายุ ในครอบครัวที่เป็น immediate family และดูแลผู้ซึ่งมีอายุน้อยกว่าที่ต้องพึ่งพาอาศัยเป็น codependent หรือเป็น dependent ในครอบครัวของตนเอง มันมาถึงจุดที่สภาพัฒน์ต้องมาแนะนำแล้วว่า Sandwich Generation เนี่ยจะรับมือกับสภาวะ หนี้สินสภาวะการแบกภาระด้านต่างๆ รวมไปถึงสภาวะสุขภาพจิตอย่างไร ฟังดูแล้วเครียดแต่ผมคิดว่านี่เป็นการปรับกระบวนทัศน์ ให้เราทุกคนเข้าใจว่าเวลาเศรษฐกิจมันฝืดเคืองเนี่ย มันกระทบหมด นะมันกระทบหมดแล้วก็มากที่สุดก็น่าจะเป็น Sandwich Generation นี่แหละ แล้วมันกระทบไปถึงขั้นที่มันมีผลต่อ สภาวะการ thinking frame of mind ของมนุษย์ซึ่งเติบโตขึ้นมาที่เป็นพลเมือง ว่าตกลงแล้วเนี่ยจะสามารถมีชีวิตครอบครัว แต่งงานมีลูก มีทายาท มันไม่ใช่แค่ประเด็นว่าตกลงแล้วมีเงินเลี้ยงดู บุพการีปู่ย่าตายายได้หรือไม่แต่ว่ามันเป็นสภาวะการโดยรวมว่าจะต้องแบกอะไรบ้างและเมื่อเป็นเช่นนั้นอัตราการมีบุตรมันลดลงในแบบที่เป็น correlation เนี่ย ที่เห็นได้อย่างชัดแจ้ง สภาพัฒน์สรุปประเด็นมาวันนี้ผมคิดว่าตรงมากและโดนมาก แต่ประเด็นก็คือว่าคำแนะนำเกี่ยวกับการเยียวยาซึ่งอาจจะเป็นนโยบายภาครัฐซึ่งเขาแนะนำมาเนี่ย พูดตามตรงฮะ ไม่มีผลเลยฮะ นโยบายรัฐไม่สามารถแก้ไขปัญหาซึ่งมันใหญ่กว่านโยบายรัฐได้ เพราะฉะนั้นก็เชิญประชุมกระตุ้นเศรษฐกิจต่อไปนะฮะ สวัสดีครับ